ก็ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้ผมก็จะ มาแนะนำนะครับ หลังจากที่เรา เรียนรู้เรื่อง ได้สเกล C major scale นะครับแล้วก็ A minor scale แล้วก็ A pentatonic minor scale นะครับ เราได้สามสเกลนี้ละ แล้วเราก็เรียนรู้ ว่าการฝึกพยางค์ หนึ่งถึงแปด พยางค์เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ การฝึก sequence เป็นแบบไหน นะครับ ก็ sequence สามพยางค์สี่พยางค์หกพยางค์แปดพยางค์นะครับเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราจะเอาการฝึก sequence กับฝึกพยางค์นะครับ สองตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ การการเรียนรู้สเกล Major Scale A minor Scale แล้วก็ A Pentatonic Scale นะครับสามสเกลนี้ มาถึงจุดนี้แล้วเพื่อนๆเรื่องสเกลต้องมีความแม่นยำ พอสมควรนะครับแล้วก็ เข้าใจในเรื่องการ เดินสเกลแบบ สลับฟันปลา พอสมควรนะครับ แล้วก็ เข้าใจของเรื่องการฝึก sequence แล้วก็ การฝึกพยางค์นะครับ อ่าก็ผมก็จะอธิบาย เราจะมีสามสเกลนะครับสเกลแรกก็คือ C major scale นะครับ สเกลที่สอง A minor scale นะครับ สเกลที่สาม A pentatonic นะครับ นี่นะครับ อ่าอันนี้คือเราพยายามมองว่า หนึ่งชุดหนึ่งบล็อกนะครับ มันจะซ้อนกันสามสเกล ใช่ไหมฮะก็คือว่า อ่าบล็อกชุดแรกชุดแรกก็คือ C major อ่าชุดแรกของ A minor scale อ่าชุดแรกของ A pentatonic scale จริงๆชุดชุดแรกเนี่ยคือว่า จะอยู่ตรงนี้ครับ A pentatonic อ่าอันนี้ก็คือ ชุดที่เดี๋ยวนะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าชุดที่ห้า A pentatonic ชุดที่ห้า คือเวลาเรารู้สเกลปุ๊บเรา จะมองออก นะครับว่าชุดแรกในสามสเกลเนี้ย มันทับซ้อนอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนนี้ก็คือว่า C major scale A minor scale อ่าชุดแรก A pentatonic scale อ่า เหมือนกันนะครับพอเลื่อนเลื่อนมาเป็นชุดที่สอง อ่า C major scale A minor scale A pentatonic scale อ่า คราวนี้ เหมือนกันนะครับไปเรื่อยๆมันก็จะทับซ้อนกันไปเรื่อยๆในสามสเกลนี้ ผมแนะนำให้เพื่อนๆฝึกสามสเกลนี้ คือคือฝึกเคลื่อนย้ายสเกลว่าอ๋อเดี๋ยวเราใช้ C major นะหนึ่ง สองเราอาจจะใช้ A pentatonic นะ ในในในชุดแรกนะครับ สามเราอาจจะใช้ A minor scale คือ ในในสามสเกลนี้ เราก็อาจจะฝึกฝึกแบบ ธรรมดานะครับฝึกไล่ไปธรรมดา แต่ให้รู้แค่ว่าเราเรากำลังไล่สเกล อะไรนะครับเราอาจจะไล่เป็นสี่พยางค์ สี่พยางค์หรือก็ได้หรือเราอาจจะไล่เป็น sequence สามพยางค์หรือสี่พยางค์ก็ได้ อ่าคราวนี้เราจะไล่อยู่แค่ หนึ่งพยางค์หรือสองพยางค์เอาเอาทักษะคือว่า เทคนิคคือไล่ไล่พยางค์กับไล่ sequence ก่อนเท่านั้น ส่วนเรื่องจะเล่นเทคนิคเนี่ยค่อยทีหลัง พวกเทคนิคสไลด์ดันสายอะไรเนี่ยค่อย ค่อยเติมทีหลังแต่เราฝึกการ การเลือกใช้ชุดสเกลก่อนว่า อ๋อมันทับซ้อนก่อนฝึกการแบบเข้าออก C major A minor A pentatonic ไปเรื่อยๆก่อนนะครับอ่า ก็เดี๋ยวผมลอง เล่นอ่าลองดูนะครับก็ โอเคตอนแรกก็อ่า C major scale นะครับ อันนี้เป็นแบบ sequence A minor scale A pentatonic C major A minor อ่าชุดที่สอง C major scale A minor A blue scale A A pentatonic C major scale อ่า บล็อกที่สามนะครับที่สาม C major scale A minor scale A pentatonic scale อ่าชุดที่สี่นะครับ C major A minor scale อ่าแล้วก็เป็น pentatonic A pentatonic นะครับ C major scale A minor scale C major scale A pentatonic อ่าต่อไปนะครับ C major scale A A minor scale อ่า A pentatonic อ่าต่อไปนะครับ C major scale A minor scale A pentatonic อ่าต่อไปนะครับ C major scale A pentatonic A minor scale อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ ไล่ไปไล่กลับนะครับ พอเพื่อนๆ เอ่อ คล่องคล่องแล้วนะครับในสามสเกลของแต่ละบล็อกแต่ละชุดแล้วเนี่ย คราวนี้พอเพื่อนๆจำได้แล้วไล่ไปไล่กลับคล่องอยู่อยู่ลำดับหนึ่งแล้ว คราวนี้ เพื่อนๆก็ให้ให้อิสระกับมัน ก็เราก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องเริ่มที่ชุดนั้นชุดนี้แล้ว ชุดสเกลชุดตรงเริ่มจุดนั้นจุดนี้แล้วเราก็สามารถเริ่มตรงไหนก็ได้ คืออิสระเราไปเลยนะฮะก็อย่างเช่น อ่า C major A minor pentatonic C major pentatonic A minor pentatonic G major scale A minor pentatonic เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือเรา ฝึกในรูปแบบของอ่าสามสเกล นะครับทับซ้อนกัน แล้วก็เป็นชุดๆไปนะครับพอเรา จำได้ ประมาณหนึ่งหรือ อ่า คล่องแล้วช่ำชองแล้วเราก็ให้อิสระกับมันนะครับ เราก็เริ่มไหลไปตาม feel โดยใช้หลักของ เอ่อ เบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับของพยางค์แล้วก็ sequence แต่พอเพื่อนอาจจะใส่เทคนิค สไลด์หรือดันสายก็ได้นะครับที่ที่ ที่ได้แล้วหรือหรือหรือตามอารมณ์ก็ได้นะครับก็คือว่าจะใช้หลักตรงนี้ไปนะครับ ก็ในในสามสเกลเนี้ย ก็ A C minor ก็คือจะ relative กับ A minor อ่าใช้ร่วมกันได้แล้วก็ ใช้กับ A minor ได้นะครับ A pentatonic ได้ อ่าต่อไปก็อาจจะเพิ่มเติมมาเป็น A blue scale ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยว ในคลิปต่อไปเราก็จะ แนะนำนะครับเพราะว่าพอต่อไปเราได้สามสเกลนี้แบบอิสระแล้วนะครับ เราก็ จะเริ่มเอา improvise เอ่อเอา ลักษณะของ arpeggio อ่าในเมื่อเราใช้เราใช้ C major scale แล้วเราก็ ใช้ C major arpeggio C major เซเว่น ได้นะฮะแล้วก็ arpeggio A minor เซเว่น ได้ นะฮะ เนี่ยเราก็จะเราก็จะมี arpeggio ใช้ได้อีกนะครับอีก อ่า อีกสเกลหนึ่งเพื่อสร้าง ความแตกต่างนะ ก็จะเป็นลำดับขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็คือว่า เป็นเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆพอ พอพอเราได้ในส่วนนี้ มันก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อ่า อันนี้เราจะอธิบายไปก่อนนะครับพอเราได้ C major อ่าเราเล่น relative กับ A minor ได้เราเล่น pentatonic A pentatonic minor ได้เราเล่นต่อไปเล่นเอาเอา A blue scale pentatonic มาด้วยแล้วก็เอา Arpeggio C major เซเว่น Arpeggio A minor เซเว่นมาด้วยได้ปุ๊บ พอถึงจุดนี้ปุ๊บอ่าเราไปเล่นเรื่องโหมด อ่า Mixolydian Phrygian mode อะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นเราก็ใช้สเกล อ่าอ่า G major scale F major scale มาเล่นมาเล่นด้วย เนี่ยมันจะเกี่ยวเนื่องกันไปอีกนะครับพอเรา ใช้เรื่องโหมด ของ อ่า Mixolydian แล้วก็คือ เราก็ยังสามารถ แล้วสเกล ที่ relative กับ อ่าอย่าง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 สมมุติว่าอย่าง Phrygian mode เงี้ยเราใช้สเกล G major scale แล้ว G major G major scale relative กับ E E minor scale เราก็สามารถใช้ E pentatonic ได้ E minor ได้ อ่าก็ยังจะเป็น arpeggio G major แล้วก็อ่า arpeggio G major เซเว่นแล้วก็เป็น arpeggio E minor เซเว่นได้อีก เห็นไหมมันนี่มันก็จะเกี่ยวพันกันไปแต่เราก็จะรู้หลักมันก่อนนะครับว่า ที่เราจะใช้เล่นปุ๊บ หลักของมันที่มามันมาจากตรงไหน ก็นะครับในคลิปนี้ก็ เป็นประมาณนี้ครับในเรื่องของคลิปนี้ก็จะอธิบายในเรื่องของการฝึก สามสเกลนะครับ ก็มี C major scale A minor scale A pentatonic scale นะครับอยู่ในรูปทับซ้อนกัน ทั้งคอนะครับ เพื่อนๆน่าจะมองออกนะครับพอมาถึงจุดนี้ ก็เดี๋ยว จุดต่อไปก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝึกกีตาร์ไปด้วยกันนะครับ ผมก็ฝึก ฝึกแบบนี้แหละครับแล้วก็มาแนะนำกัน ก็ฝึกอยู่นะครับ มีเวลาก็ค่อยๆฝึกไปนะครับผม ก็ ฝึกกีตาร์ไปด้วยกันครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ